I know just only when I see then I like. I like. Then that's a reason to buy. And I don't mind the brand name or not brand name too. 5 ทุ่ม สไลด์หมูไว้ทำหมูสะเต๊ะจ้า พอดีซื้อหมูมาแล้วช่องฟรีซมันเต็มมันยัดเข้าไปทั้งก้อนไม่ได้ ก็เลยต้องมาแบ่ง <laughs> มาสไลด์แบ่งอยู่ ก็เลยตั้งไลฟ์ไปด้วยเลย เก็บหลักกิโลไปด้วย มันจะได้เต็มเร็วๆ มีพวกบอกเข้ามา ถอดถุงมือว่างั้น เดี๋ยวเศษถุงมือมันจะเข้าไปในเนื้อหมูว่างั้น โอ้ยเนาะ แม่ครัวเขาก็ต้องรู้สิจ๊ะในการที่จะหั่น โอ้ 11 โมงเช้า อ๋อ 11 โมงเช้า ทางนี้ตี 5 ตี 5นี่ยังบ่นอนเด้นี่ ทำไมไม่นอนกับแดดดี้ล่ะลูก หือ ออกมาทำไม หม่ามี้ทำงาน เดี๋ยวทำงานเสร็จหม่ามี้ก็เข้าไปนอนเองแหละ ลูกชายออกมาตาม ลูกชายเป็นหมานะ <laughs> กรมอนามัยดี <laughs> ไอเราน่ะ ก็เพื่อความสะอาดของตัวเองด้วยแหละ เรื่องของเรื่องน่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้มือเลอะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้มือเลอะเลยแหละ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าระวัง ถ้าใช้มือเปล่านะ ล้างจนมือเปื่อย สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ สวัสดีทั้ง 11 ท่านข้างบนด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์หน่อยนะ ชื่ออุ๋ยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกันนะ ชื่ออุ๋ยนะไลฟ์สดจากอเมริกาเด้อนะ Hello everybody. Cool is another way to say it's awesome. เยี่ยม In Thai, right? You try to ask me in Thai. Cool. Cool is not a way. Oh, cool is not a way to say it's awesome. Oh yeah, oh yeah. I got that. ทำไปก็ไอ้นี่ไปได้เดี๋ยว <laughs>